สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แกนนำกลุ่มแคร์เผย รัฐประหารกำจัดทักษิณ สร้างรัฐทหาร หนุนเยาวชนโค่นเผด็จการ นายภูมิธรรมเวชยชัย แกนนำกลุ่มแคร์ อดีตคนเดือนตุลา และที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร โพสต์ข้อความจาก 19 กันยา 49 ถึง 19 กันยา 63 สังคมไทยเรียนรู้อะไร หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ได้เกิดการรัฐประหาร รัฐบาลของพรรคไทยรักไทย ที่มีดร.ทักษิณ ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี โดยคณะรัฐประหารที่เรียกตัวเองว่าคมช.การรัฐประหารในครั้งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบทอดอำนาจของเผด็จการสีเขียว ซึ่งยังได้ทำการต่อเนื่องอีกครั้งในปี 2557 โดยคณะคสช.ที่เป็นต้นทางการสืบทอดอำนาจต่อมาของคณะรัฐบาลปัจจุบัน การรัฐประหารเป็นมรดกจากคมช.สู่คสช.คือจุดเริ่มต้นของกระบวนการต่างๆที่บิดเบี้ยว ทั้งนี้ด้วยเหตุผลเดียว คือการทำลายคณะบุคคลที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ที่มีความคิดเห็นแตกต่างกัน ทำลายระบบความยุติธรรมของประเทศ ขัดกับหลักนิติธรรม จนขาดความน่าเชื่อถือ อีกทั้งตัดตอนกระบวนการเรียนรู้ต่างๆในกลไกการปกครอง ตามระบอบประชาธิปไตยของสังคมไทยจนส่งผลกระทบรุนแรงถึงระบบการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรที่รวมศูนย์อำนาจผ่านกลไกสว ระบบเศรษฐกิจที่ตกต่ำไร้ทางออกที่กำลังส่งผลให้ประเทศและประชาชนกำลังล่มสลายการใช้งบประมาณในการฟื้นฟูระบอบทหารด้วยการจัดซื้ออาวุธที่ไม่ได้มีความจำเป็นเพียงพอเมื่อเทียบกับการขาดไร้ความมั่นคงทางปากท้องส่งผลต่อการไร้ความสุขและความหวังในชีวิตของประชาชนไทยสังคมไทยโดยมีผู้นำรัฐบาลทหารที่พยายามสร้างรัฐทหารขึ้นใหม่ได้นำพาประเทศถอยหลังกลับไปอย่างยากที่จะฟื้นตัวกลับมา มาถึงวันนี้ผมคิดว่ากระบวนการเรียนรู้ประชาธิปไตยของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและคนรุ่นใหม่ได้เริ่มต้นอีกครั้งอย่างมีพัฒนาการเพราะในช่วงเวลานับตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 นั้นท่ามกลางบริบทของสังคมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและหลักการที่บิดเบี้ยวสองมาตรฐานพวกเขาล้วนเรียนรู้และเติบโตขึ้นมาซึ่งได้กลายเป็นที่มาของแนวคิดเสรีภาพความเสมอภาคและความยุติธรรมของสังคม คำถามสำคัญที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ตั้งคำถามกับความล้มเหลวของกระบวนการต่างๆที่ผ่านมาและเป็นส่วนหนึ่งของการตกผลึกทางความคิดที่ต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงอันเป็นเหตุผลในการนัดชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนนี้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญและชัดเจนที่อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นของการเคลื่อนไหวของเยาวชน นักเรียนนิสิต นักศึกษาประชาชนในช่วงปัจจุบัน คือระบอบเผด็จการที่บิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชน และห่างไกลจากความเป็นประชาธิปไตยนั้น ไม่ใช่คำตอบที่จะทำให้เกิดการกินดีอยู่ดี และชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน และไม่ได้อำนวยให้เกิดความเคารพ และมีหลักประกันในสิทธิและเสรีภาพของประชาชน คนดีไม่ใช่คำตอบที่จะมาทดแทนระบบที่ดี เพราะอำนาจที่ไร้การควบคุม ไร้การตรวจสอบมักทำให้คนดีผิดเพี้ยน และคอร์รัปชัน แต่ในทางตรงข้าม ระบบที่ดีที่มีการตรวจสอบและถ่วงดุลต่างหาก ที่สร้างหลักประกันและสามารถควบคุมอำนาจต่างๆ ให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ นี่คือพัฒนาการของกระบวนการประชาธิปไตยที่สังคมต้องเรียนรู้ และต้องช่วยกันป้องกัน ไม่ให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนให้ลูกหลานของเราได้สานฝันและกำหนดอนาคตที่พวกเขาพึงประสงค์ด้วยตัวของพวกเขาเองอนาคตและความเป็นประชาธิปไตยต้องเกิดขึ้นและถูกกำหนดด้วยสองมือของพวกเขา และเสร็จสิ้นผ่านเจตนารมณ์และปัญญาบริสุทธิ์ของคนรุ่นเขาเอง หากจะมีการกระทำใดๆที่เป็นการใช้เงื่อนไขของความรุนแรง เพื่อละเมิดสิทธิหรือทำร้ายเยาวชน นักเรียนนิสิตนักศึกษา ประชาชนที่รักประชาธิปไตย ผมขอให้ร่วมกันจับตามอง เฝ้าระวัง เพื่อให้สายตาของสาธารณชน ได้ร่วมกันป้องกันไม่ให้เกิดการคุกคามทำร้าย แก่ขบวนการประชาธิปไตย และป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่ก้าวสู่อำนาจใหม่อีกครั้งของเผด็จการในทุกรูปแบบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ